จังหวัดนนทบุรีจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ตำบลท่าอิฐครับ นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายอำเภอปากเกร็ด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ เกษตรจังหวัดนนทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ เกษตรกรจาก หก อำเภอในจังหวัดนนทบุรี ประชาชนนักเรียนและผู้สนใจเข้าร่วมงาน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี ภายในงานประกอบไปด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จำนวน ยี่สิบแปด หน่วยงานครับ